Traffic Channel ที วี Online
พัทยาเพื่อคนพิการ แชริตี้รัน สองพันยี่สิบสาม ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม เดินเดินเดิน วิ่งวิ่งวิ่ง พร้อมรวมพล ห้านาฬิกา ณ จุดปล่อยตัวหาดจอมเทียน หน้าโรงแรมเดอะนาว เดินวิ่งเลียบหาดจอมเทียนพัทยา ขึ้นเขาพระตำหนัก มูลนิธิเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ร่วมกับมูลนิธิจราจรและเมืองพัทยา ขอเชิญเดินวิ่งการกุศล พัทยาเพื่อคนพิการ แชริตี้รัน สองพันยี่สิบสาม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หาดจอมเทียน หน้าโรงแรมเดอะนาว อำเภอเมืองบางละมุง จังหวัดชลบุรี ท่านสามารถสมัครได้แบบปกติและแบบ วี ไอ พี ประเภทมินิมาราธอน ระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตร ค่าสมัคร ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับสมัครชายตั้งแต่อายุ สิบหก ถึง เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป หญิงอายุ สิบหก ปีถึง หกสิบ ปีขึ้นไป ห้า กิโลเมตร ค่าสมัคร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับสมัครชายหญิงตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีจนถึง หกสิบ ปีขึ้นไป ระยะทาง สาม กิโลเมตร ค่าสมัคร สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่แบ่งประเภทและรุ่น ไม่มีการแข่งขัน ในระดับ วี ไอ พี ค่าสมัคร หนึ่งพัน บาท สามารถเลือกระยะทางที่แข่งขันได้ การสมัครและการรับเสื้อ บี ไอ บี การสมัคร รับสมัครทางออนไลน์ โดยโอนเงินค่าสมัครไปที่ ชื่อบัญชี พัทยาเพื่อคนพิการ แชริตี้รัน สองพันยี่สิบสาม ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก แปด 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 เมื่อโอนเงินค่าสมัครแล้ว ให้กรอกรายละเอียดผู้สมัคร บุคคล กลุ่ม ชมรม ตามแบบฟอร์ม หากสมัครถูกต้องครบถ้วนตามขั้นตอน รายชื่อจะขึ้นอัตโนมัติทันที ตรวจสอบรายชื่อและสถานะ จดจำรหัสรับเสื้อและเบอร์ เมื่อโอนเงินแล้ว จะต้องสมัครภายใน สาม วัน มิฉะนั้นจะถือว่าสละสิทธิ์ การรับเสื้อ บี ไอ บี รับเสื้อ บี ไอ บี รอบเดียวในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ณ หาดจอมเทียน หน้าโรงแรมเดอะนาว อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลักฐานการรับเสื้อและเบอร์ กรณีรับด้วยตนเอง แจ้งรหัสและบัตรประชาชน กรณีฝากรับแทน สำเนาของผู้ฝาก เขียนระบุให้ผู้ใดเป็นผู้รับ และบัตรประชาชนของผู้รับแทน กรณีสมัครแบบกลุ่มแบบชมรม ตัวแทนกลุ่ม ตัวแทนชมรม สามารถรับแทนได้ทั้งกลุ่มทั้งชมรม บริการจัดส่งเสื้อ บี ไอ บี ค่าจัดส่งตัวละ ห้าสิบ บาทต่อคน ตัวต่อไปตัวละ ยี่สิบ บาท โอนรวมพร้อมค่าสมัคร ในกรณีจัดส่งที่อยู่เดียวกัน ผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน จะได้รับเสื้อคนละหนึ่งตัว ผู้ที่เข้าเส้นชัยทุกท่านจะได้รับเหรียญที่ระลึก ประเภทมินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร ผู้ที่เข้าเส้นชัยแต่ละรุ่นลำดับที่ หนึ่งถึงห้า ได้รับถ้วยรางวัล ผู้ที่ทำเวลาดีที่สุดทั้งชายและหญิง รับถ้วยรางวัล overall หากรับถ้วยรางวัล overall แล้ว จะไม่มีสิทธิ์รับถ้วยรางวัลลำดับที่ หนึ่งถึงห้า ในแต่ละรุ่น ประเภท ห้า กิโลเมตร ผู้ที่เข้าเส้นชัยในแต่ละรุ่นลำดับที่ หนึ่งถึงห้า ได้รับถ้วยรางวัล ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง ห้า สี่ สอง หก หนึ่ง ทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไลน์
Traffic Channel ทีวีออนไลน์